ชาวเน็ตแห่เชียร์ละครคู่เดียร์น่าพระเอกหน้าใสเคมีดีงามล้านแปดยิ่งโตยิ่งหล่อแถมฮอตสุดๆสำหรับนักแสดงหนุ่มดาวรุ่งบลู-พงศ์ทิวัตถ์ตั้งวันเจริญที่ตอนนี้ขึ้นแท่นบัณฑิตป้ายแดงไปหมาดๆจากรั้วมสวท่ามกลางเพื่อนๆพี่คนบันเทิงและเหล่าแฟนคลับแห่ร่วมยินดีกันแน่นมหาวิทยาลัยล่าสุดนางเอกสาวเดียร์น่า ฟลีโปก็พาแฟนๆย้อนวันวานชวนน้องบลูมาแต่งชุดนักเรียนในฐานะศิษย์เก่าโรงเรียนดอนบอสโกวิทยาอุดรธานีพร้อมเขียนแคปชั่นร่วมแสดงความยินดีกับอีกหนึ่งความสำเร็จของหนุ่มบลูว่าเลิกเรียนแล้วครับวันนี้น้องบลูรับปริญญายินดีด้วยนะครับจะเป็นหม่ำมีน้องบลูตลอดไป แอดบู underscore พงศ์ทิวัตถ์ท่ามกลางแฟนๆเข้ามากดไลค์คอมเมนต์รัวๆคู่นี้เคมีดีงามมากๆลุ้นสนั่นต้องมีผลงานร่วมกันแล้ว